เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักยาง
บักยางกับบักยางพะโล้พี่น้องเอ้ย
บักยางพะโลพ่องาน หมูเพิ่นคือพ่อหน่วยสูปุ้ยไปก่อนเลย
เป็นก่อนอยู่สุกหลายขนาดพูนที่เทิงผุนก็ขนาดเบิ่งน้ำขี้ดินขี้ดอนมีหมดเลยพี่น้อง
ปาด เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม
เบิ่งพี่น้อง น้ำขี้ดินขี้ดอนก็มี ต้นนี้สุกเลยนะ
หน่วยเฮิมเฮิมก็เอาเลยแม่เตย
เฮิมเฮิมนี่
ปาดบัดหมูเพิ่นคือพ่อ
เอา เบิ่งแน่
เชื่อย้อนจะบ่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นอยู่น้ำดินน้ำอันนี้ไปเลยครับผม
เบิ่งเบิ่งเป็นแสงอยู่เนาะ
พูนแม่นเบิดพูน
นั่นดินนั่นเอาให้เพิ่นเบิ่งนั่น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 เออนั่นละพ่อเตยพูน
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้ย
กองอยู่ดินกับปะนั่นครับผมปาด
ปีนี้ดกคักเด้อ
ปีนี่บักยางครับบักยางมีแต่เห็นเห็ดหูหนูก็เอาหูหนูละบานนี่
เอาไปหมกเนาะพ่อเตยเนาะไปหมกไปแกงก็แกงได้เพราะว่า
แม่น ไปแจงเนาะ
เพิ่นบ่ฮู้เฒ่าเฮ็ดอันนี้
แม่นโอ้ยก็เตยมากเถอะยำปุดปุดปุดโอ้ยแจงใส่หน่อไม้หวานเด้หน่อไม้เตย
เออใส่หน่อไม้สดก็แซ่บเลย
สุดยอดเลยตัวนี้
เอ้ามันต้องต้องได้แกงแล้วหน่อไม้สดก็ได้ เพราะเพิ่นก็เกิดไปนำเรื่อยเนาะ
อ่า โอ้ยยำปุดปุดเลยล่ะ
แกงใส่กับหน่อไม้ก็แซ่บ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะมื้อนี้แม่เต้ยพ่อเต้ยก็พามาสำรวจป่าหนองเม็กเด้อพี่น้องในมื้อนี้ฝนก็แห้งอยู่เนาะพ่อเต้ย
แม่น
ในวันที่เท่าใดพ่อเต้ยเฮามื้อนี้
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่ทุกคนทุกหม่องทุกบอนครับผม พาพี่พาน้องขึ้นภูขึ้นเขามานำมึงห้อยฝนมึงครับพันหอดใส มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบสองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยขึ้นมานำสำรวจเบิ่งฝนกะ ฝนกะกำลังตกครับผมเห็ดกะพอนออกครับก็เลยพาแม่เตยลงห้วยลงห้อง
ตกเนาะ ฝนกำลังตก แม่ เก็บผักน้ำ
หาเจ๊ผักหนามพอได้มากินซะก่อนล่ะครับผม
เก็บผักน้ำอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมีแต่ยอดงามๆ
แม่น เมื่อนาก็รุ่นกันไหมครับเมื่ออื่นครับผม ฝนกำลังตก
โอ้ยเบิ่งแม่ยอดเพิ่น
ปาด นี่นี่นี่เจ้านี่อย่าพักได้ต่ำๆน่ะ
เฮ้ย โอ
อู้นั่น้
ย
อู้
กองใหม่ลงก่อน
ครับผม
ยอดใหญ่ๆงามๆ
เตยผมได้เตรียมถุงมานะซ้ำเออยอดผมพูดนะ
แต่ว่า อันนี้ เบิ่งสถานการณ์นี่คันออกก็คือสิเป็นเห็ดขอนแหล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่า
ฝน
เห็ดแนวอื่นก็คือสิบ่ทันมีเนาะ
แม่น ลุ่นไปเรื่อยๆครับพ่อเตยแม่เตยครับผมมาตัวตา
อ่า
ปลาน้องมิกคือเก่าเหรอครับผม ไปรุ่นเก็บผักน้ำกันครับมื้อนี้ รุ่นกันยาวๆจะได้เต็มตาป่ะครับผม
เอาอันนี้พาพี่พาน้องมาสำรวจป่าหนองเม็กเด้อพี่น้อง
น้ำห้อยฝนพี่น้อง
ฝน <laughs> น้ำห้อยฝนทางบ้านบ่มีฝนแต่ว่ามาป่าหนองเม็กนี่ฝนตก ถือว่าแห้งเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่นไหลคลองอยู่
น้ำไหลคลองเลย เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว คิดว่าอีกบ่หลายมื้อดอกคือเห็ดคือสิออกอยู่ สัญญาณที่ดีแล้วฝนแห้ง จนน้ำไหลคลองอยู่ อ้าวเบิ่งอีกจักสองสามมื้อนี่ล่ะพี่น้องคิดว่าออก มีขึ้นมาแท้ล่ะเห็ดเนาะ
แม่
โหนะ ใบตองจนออกเบิดเลยน้ำคลอง หรือว่าแห้งแห้งพี่น้องแห้ง
เจ็บเจ็บมีแต่หยอดนี่ไงครับผม
หยอดง่ายหยอดง่าย
มือนี่สงกรานต์พอดีครับผม
มาสำรวจป่า
พอดีไป ลวกชูลูกชูหลานกินครับ
แม่น ตัวนั้นก็คือ
นั่นเด้ถือเบาละตัวนั้นพอดีแซ่บตัวนั้น
ตัวนี้หน่อยก็เอา
แม่นทำนั่นที่เพิ่นมัก
เอ้าหักซ้ำ
ทำนั่นล่ะเพิ่นว่า
ตัวนั้นก็คือ
เออไปเลาะไปเรื่อยๆครับผม อาดหยอดแม่เตยอยู่ในในเพิ่นแม่เตยอุ้ยมาใหญ่แถวบ้านนี่
มันคือคักแค่นี้ เบิ่งเด้อ
ออกไม่พี่ให้น้องเขาเบิ่งเขาใกล้ไปได้ครับผม
โอ้อยู่ในแฮะ ยอดงามเลย
สุดยอดครับผม
อืมเบิ่งพุ่นนะ
อวบอวบอันอันเลยครับผม
อวบแฮง
แม่นเบิดได้แม่เตย
อื
เก็บเอายอด
มงามเลย
ยอดชาคือขายังพอดี
สวยๆเลย
แม่น แต่ยอดยังไง อวบครับผมโอ้ย
พี่พี่พี่ สอง
นั่นที่พอดีแม่เตย หักลิลิลงลุมเหมือนได้อ่อนๆทั้งลุมน้ำ
เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน
โอ้ อ่าแม่เตยยาวครับผม แม่เตยกับขาบดีมือผัดอยากมานํพอเตยไปมาผู้เดียวเพิ่นผัดอยากมานํ
ทางนั้นทางนั้นมีบ่นั่นนั่นนั่นยอดงาม
เห็นว่าหันหน้าขึ้นภูขึ้นเขามวนเอาโลด เออนั่นละ นี่นี่ยอดนี่ก็เอาเด้อนี่พอดีแสบเด้นี่ ซ้ำขืบหนึ่งหักลิลิลง
หิวน้ำพี่น้องหิวน้ำเมื่อวานได้เอ็นขาพลิก <laughs> เจ็บขาขนาดหากจากมาเอ้า
แม่ แม่ ไป
ตัวนี้ได้อยู่
ไปละเอาเลย
ลวกอ่อนๆแซ่บๆไปปาดพี่น้องหมากไฟ
โอ้
มาคักมาแน่แต่ละพี่น้องเป็นย่อยๆเลย หมากไฟหมากไฟพี่น้อง มาหาเลาะป่าเลาะเขากะ บ่ทันได้หยังอยู่พี่น้องเอ้ย มาเห็นต้นหมากไฟต้นนี้กะเป็นตาอ่อนซ้อน บ่ทันสุกพี่น้องบ่ทันสุก หมากดกคักเลยปีนี้เป็นย่อยๆเลย ปาด เอา บางต้นก็บ่มีพี่น้องบางต้นก็ดกคักเลย ผลงาต้นขนาดเลยเพิ่น เอ้ย เป็นย่อยเลย สุดยอดเลยพี่น้องหมากไฟหมากไฟหมากไม้ป่า พอเตยย่างก่อนแล้ว เอ้ยงามแฮงพี่น้อง หมากดกคักเลย ยามใดละสิสุกพี่น้อง
เตะ แต่ยอดงามๆอวบๆกำลังปงครับผม
ซ้ำนี้พอดีเนาะ
แม่นฝนเพิ่นกำลังตก
เสียบๆเลย
อ่า
อีหยัง
บุกบุกไม่เตยบุก
มันงามกำลังแขกหยอดงาม
งามงามโอ้หัวเลย
หาปลากับบ่มี
แม่น้ำเขียวเหงาเหงาพี่น้องเอ้ย
ปลาขอนกับบ่มีนั่นหยอดน้อยๆกำลัง
เออ เออ เออนี่ซ้ำนั่นที่พอดี ลวก ไม่เตยเอาหยอดงามเนี่ย
คือใหญ่คือยาวเท่าละพี่น้อง
เอาไปลวกก็ข้าวปุ้นเศร้าจะเป็นไงวะไม่เตย
มันก็สิแซ่บคือเก่าตัวเนาะโอ้ยขนาดเลย
ลองเบิ่งบ่มื้อนี้
หยอดไหม
มีแต่เห็นเห็ดหูหนูก็เอาหูหนูละบาดนี่
เอาไปหมกเนาะพอเตยเนาะไปหมกไปแกงก็แกงได้เพราะว่า
แม่น ไปแจงเนาะ
เพิ่นบ่ฮู้เฒ่าเฮ็ดอันนี้
แม่นโอ้ยก็ได้มักเด้อยำปุดปุดปุดโอ้ยแจงใส่หน่อไม้หวานเด้หน่อไม้เตย
เออใส่หน่อไม้สดก็แซ่บเด้
สุดยอดเลยเตยเลย
เอ้ามันต้องต้องได้แกงแล้วหน่อไม้สดก็ได้ เพราะเพิ่นก็เกิดไปนำเรื่อยเนาะ
อ่า โอ้ยยำปุดปุดเลยล่ะ
แกงใส่กับหน่อไม้ก็แซ่บ
เก็บเอาเบิดไม่เตย ไปแกงเที่ยงเฮามื้อฮอดนี่ แกแกงเที่ยงอยู่พี่น้องแต่ว่าหั่นเช้าวันกินข้าวเช้าอยู่พ่อเตยครับผม
<laughs>
กินขนมพลห่อก็แม่เตย
พี่โอ้หลายอยู่เด้อ
โอ้ยหลายพอได้แกงอยู่เด้นี่ เก็บเอาแม่เตยเก็บเอา
ตัวนี้มันเป็น
อืม
อันแห้งเลยได้พอเตยแต่ว่า
บ่เป็นหยังคันบ่เปื่อยสิไปล้างน้ำดีตัดตีนแกง
เนาะแซ่คือเก่าเออ แซ่อัน ได้คือเก่าเพิ่นก็อันนี้คือออกคือเก่า
แม่น โอ้
เพิ่นลักออกแต่ยามใด ออกฝนตกรอบวังหันไหมจ๊ะ
แม่น
ลายเติบอยู่เด้
หลายเต๋อฟังนั้นมีบ่แม่เตย
บ่บ่ มีในนี่ เอาสุอย่างล่ะพี่น้องหากินทุกอย่างล่ะมื้อนี้เห็นหยังเก่าอันนั้น
แม่น เอาไว้ก่อนล่ะพี่น้อง
<laughs>
พาพี่พาน้องรุ่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับผม
พอได้กินได้อยาก ปลาก็บ่ได้เลยมื้อนี้
ปลากับน้ำเขียวบัดพี่น้อง ไป น่ะพักน้ำหยอดนึงไม่เตยใกล้ๆกัน
ใช่ ฮะเอาสุอย่างหากินน้ำปลาน้ำเขา
แม่น พี่น้องเอ้ยมาโพดแต่บักยางบานนี่ครับผม ปาด หมูเพิ่นคือพอแต่หน่วยเหลืองๆชุกๆพี่น้องโอ้ยแม่นเบิดพี่น้อง เป็นก้อนเลยครับผม บักยางบักยางครับผมบักยาง ปาด พุ่นแม่นเบิดทางในครับผม หน่วยสุกเพิ่นไปอยู่แก่ไหนเนาะบ้านนี้เนาะ เพิ่มละบ่นี่ปะ ให้พ่อเต้ยชิมมึงได้เด้อพี่น้องเพิ่นเฮิมละบ่ ปาด เบิ่งเหลืองเหลืองเห็นเหลืองแล้วบ่ครับผมข้างใน บ่เหลืองอยู่พี่น้องบ่เฮิมอยู่โอ้แต่เสียดายครับผม เอ้ยยามใดเลยสิสุกพี่น้องเอ้ยมาโพดแต่พุ่น ปาดพุ่น เบิ่งหมากเพิ่นครับผม หมากยาง ดกค่ะครับปีนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสุกอยู่ครับ หมู่เพิ่นไปเห็นอยู่หม่องไหนเนาะเพิ่นสุกเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักยาง
หมักยางกับหมักยางพะโล้พี่น้องเอ้ย
บักยางพะโลพ่องาน หมู่เพิ่นคือพ่อหน่วยสุกปุ้ยไปก่อนเลย
เป็นก่อนอยู่สุกหลายขนาดพูนที่เทิงผุนก็ขนาดเบิ่งน้ำขี้ดินขี้ดอนมีหมดเลยพี่น้องนะเบิ่งหน่อย
ปาด เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม
น้ำขี้ดินขี้ดอนก็มี
เอา
ต้นนี้สุกเลย
หน่วยเฮิมเฮิมก็เอาเลยแม่เตย
โฮมๆนะ <laughs> เอา
ปาดบัดหมู่เพิ่นคือพ่อ
เบิ่งเนี่ย
เสียย้อนจะบ่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นอยู่น้ำดินน้ำอันนี้ไปเลยครับผม
เบิ่งเบิ่งเป็นแสงอยู่เนาะ
พูดแม่นเบิดพูด
น้ำดินนั่นเอาให้เพิ่นเบิ่งนั่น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 เออนั่นละพอเตยพูน
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้ย
กองอยู่ดินกับปานนั้นครับผมปาด
<laughs> ปีนี้ดกคักเด้อ
ปีนี่บักยางครับบักยาง
นี่นี่พ่อเตย
แม่นเบิดพี่พี่น้อง
สองหน่วยเด้นี่
พูดครับผม
เบิ่งพ่อเตย
โอ้ยแม่เตยเอิ้นอยู่พุ่น อดซ่อนบักยางครับผม
นี่ซุก เบิ่งซุกมัน เบิ่งแม่
โอ้ย เอ้ยเบิ่ง
เอารูปเนี่ย โอ้ย
แม่เตยเพิ่นอยากได้รูปครับผม
หมากเป็นปุ่มเป็นงอนอยู่เนาะ
ปาดแม่นเบิดตัวโอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เป็นหมากเบิดสูบอันนี้เด้อนี่
บักยางครับบักยาง
เป็นแซงอยู่ไงโห
เอ้ยผมมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆครับผม
นี่ นี่กระซุกนี่
อ้าว กำลังเริ่มสุกๆมาแน่แหละครับผม
แม่นเก็บไปฝากลูกฝากหลาน
เอ้
โอ้
ย โพด
นี่หมดเลย
โอ้ยบ่โพดแต่ละแม่เตย เป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้องเอ้ยสะอ่อนแน่
มึงเนี่ย อู้หน่วยเนี่ย
พูด แม่เตยชี้เลยพู
เบิ่ง เนี่ย
ด
<laughs>
พ่อเตย
สะออนมันสุกมาเก็บได้พี่น้องอยู่ป่าตลาดเฮ็ดนี่
ปลาตลาดเห็ดบ้านหนองเม็กครับผมคักแห้งมันสุกอยู่ครับผม
แม่น บ่ทันสุกบ่ทันสุกกำลัง
สุดยอดเลยครับ
แม่นหมดอโลดมีแตหมาก
เออ
เอามาไล่มากย่างให้พี่น้องเบิ่งละหาเฮ็ด
เตยห้องไหว้บ้ายพี่น้องเอ
เบิ่งแน่นั่นพี่น้องเอ้ยมาโพดมาโพดบักโม่บักแตงเท่ล่ะ
้ ย ได้แต่แค่ห้องละพี่น้องบ้านนี่ เพิ่นบ่อนสุก
ว่าหันสุกเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น
ปาดพุ่น
<laughs> แม่นหมดเลยน้ำตีนน่ะ
โคตรแห้งกองน้ำดินเลยพี่น้องมาโพดมาโพดเถอะครับผม
โพดโพบักโม่บักแตงอีหลีเด้อ
บักยางครับบักยาง
เบิ่งแน่
พุ่น
<laughs>
เออเอาเอาเอารูปเจ้าผ่านได้ไหมเต้ยเอาคู่บักยางเบิ้งแม่เต้ย
สุดยอดเลยพี่น้อง้นี่
โอ สุดยอดเลยครับผม ปาดโอ้ยพุ่นแม่เต้ย
<laughs> ข้าแข้งพอเตยเอ้ยอะเมื่อนี้
โอ้ยพ่อเต้ยเบิดความสิว่าเลยพี่น้องเอ้ยมาโพดแท้
มาไล่ มาไล่มากยางให้พี่ให้น้องเบิ่งหาเห็ดบ่มี
ความสะออนพี่น้อง
แม่นมัดน้ำดินพอเตยเบิ่ง้เป็นก่อน
เอ ยเบิ่งน้ำดินพี่น้อง อย่าสิว่าพ่อเต้ยว่าโพดครับโอ้ยโพดแฮง
เป็นก่อนเลยยัง
เพียงคาเขาเพียงเพียไปน้ำดินเลยกองอยู่ขี้ดินก็มีพี่น้อง
ต้องพูดนะ
เบิ่งเบิ่งเพิ่นกองอยู่ครับผม
เพิ่นนี่กำลังเฮิม
โมเมนต์พอเตอร์จับกองอะเด้พี่น้องเบิ่งอุ้ยกอง
บ่บ่แม่นว่าสิจับกอง
น้ำดินจูนพูนจีนพีนอยู่ครับพี่น้อง
เอ้ามื้อนี้ได้แต่แค่ไหลเด้อ
โอ้ย
บอกพี่น้องนำแน่
ได้แต่แค่ไหลพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสีสันแล้วขาดน้ำพอเตอร์ในว่ามือใดสิสุกครับผมนี่ โพดโพยแห้ง
เลยทั่วเลยทั่วป่าเลย
โอ้ ยโพดโพบักโม่บักแตง
อยู่สูงกันหลายเนาะพ่อเตยเนาะ
แม่นบักยางครับบักยาง
เอาอีกบ่โดนกระซุกให้กินละ
โพดโพยบักโม่บักแตงครับแม่นเบิดครับผม
เป็นก่อนอยู่
อู้ยพ่อเตย สาธยายบ่ถือคือกันครับผมหลายแห้งครับผมเอ้ยว่าสิเช้าทายแม่เตยสี่ไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแหน่ล่ะเบิ่งแหน่พี่น้องโอ้โห
พาด
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่มาเพิ่นอลังการงานสร้าง
พ่อเตยว่าจะเช้าทายเลยเด้อพี่น้อง
เบิ่งแหน่ล่ะ
ตักพ่อเตยสิบ้านได้แม่นเบิดบ่จิล่ะพุ่น
อุ้ย
โอ้ย
ซูมเขาให้พี่น้องเฮาเบิ่งหน่วยเพิ่นแหน่
มือพ่อเตยยังบายอันนี้ครับพี่น้อง
เออนั่นล่ะไหลไหลให้มันครบหน่วยบัดอุ้ย
โอ้ ยสุดยอดเลยครับผม
ขนาดเลย
เบิ่งหน่วยเพิ่นไปก่อนแล้วครับผม
เออ ดกแห้งดกแห้ง
พ่อเตยเบิดความสิเว้าครับผม
ได้แต่ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบสองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหนองเม็กมาสำรวจพี่น้อง สำรวจป่าหนองเม็ก
น้ำห้อยฝนพี่น้อง
น้ำห้อยฝนมานี่ยินข่าวข่าวว่าฝนตกเนาะ แต่ก็ ดีใจอยู่พี่น้องที่ฝนทางป่าหนองเม็กเพิ่นก็ตกมาแห้งเติบอยู่
แม่นโซนตลาดเฮ็ดตกแห้งอยู่พี่น้องแต่ว่าขึ้น
แม่น
เขาบ่บ่มีฝนครับผม
ขึ้นมาฝากค่ายขึ้นไปพุ่นกะบ่ปานใดเนาะ
แม่น
สายป่าตลาดเฮ็ดมหาวัดปูนี่กะแห้งเติบเนาะ
แม่น
ถือว่าแห้งกะมาเลาะ
ซ้ำมาอีกเทื่อสองเทื่อได้เก็บเฮ็ดแท้ล่ะพี่น้อง
เก็บผักน้ำไปน้ำหวยน้ำหองไปละพี่น้อง กะได้เฮ็ดหูหนูหน่อยนึงพี่น้องมื้อนี้ ผักน้ำก็ได้บ่หลายปานใดในมื้อนี้เนาะ
พอได้ลวกแล้วพี่น้อง
แม่น หาปลากะบ่มีพี่ <laughs>
เราจะหาช้าปลากัน
หาสาปลาน้ำห้วยก็บ่มีเนาะพ่อเตย
แม่น้ำเช้าเหงาๆครับผม
แปลนเบิดไปหม่องใดก็ได้พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นก็หาอยากหากินคู่หมองคู่บอน
ก็รอแต่เฮ็ดล่ะพี่น้องมื้ออื่นก็มาลุ้นกับแม่เตยพ่อเตยใหม่ก็บ่แน่บ่นอนพ่อเตยอาจสิมีที่เด็ดแน่ก็บ่จักมื้ออื่น สิมานบ่จักมื้ออื่นเนาะ พาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าโศกมานไข่แน่มื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ก็พาเลาะป่าเลาะเขาก็พอได้กินได้อยากนะพี่น้องหากินหาอยากน้ำป่าน้ำดงเฮา สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
กำลังสิกินข้าวเช้าพี่น้องสวัสดีครับผม